แค่นี้พอ มีกูต้ากับขากล้อง นะครับ ก็ไปเปิด หาอะไรฟังก่อน สวัสดีครับพี่น้องทั่วโลกทั่วไทย ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ จังโก้เลดการ์ด บีบีโก้ ติ๊กต็อกสูติบาทยินดีต้อนรับทุกท่านนะ มีหนึ่งท่านรอเพื่อนก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะบ่นอยู่รอบๆห้องนี่แหละเดินบ่น อืมจะเดินบ่นอยู่รอบห้องเนี่ยนะ ใจเย็นๆเดี๋ยวรู้ว่าจะบ่นอะไร จมยังเนาะ คุกกี้ คุกกี้บอกจมยังเนาะผมไปจอดบ้านเจ้าวองเจ้าเห็นไหม บินผ่านได้แล้ว จอดหน้าประตูเสร็จก็ ไม่ลงจอดแล้วไปพูดบ้านคุณน้ำฝนไปนู่น ไปให้ของขวัญคุณน้ำฝน